ครับ อะไร พี่คนดู เป็นคนว่าก็ตึง เบ้ง นี่โอ้โหมันไม่โอ้โหมันแบบตอนเอ้ยนี่มีอายุโอ้โหเร็วเนี่ยผมชอบช็อตเนี้ยนี่มีดาวด้วยเห็นไหมเมื่อกี้ อันนี้เป็นนาฬิกา
มาแล้วครับผมท็อป UP เดกินะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมเติมแค่199เพชรรับไปฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับ skin เจ้าเดกินะครับผมและในส่วนของตัวละครเจ้าเดกินะครับผมนะสามารถไปสุ่มกันได้ในตู้ Lucky Royale นะครับผมนะก็แบบโคตรสวยโคตรเท่นะสำหรับสัตว์เลี้ยงใหม่นะผมอย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมหูอย่างสวยอะ
ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ กี่หน่อยนะครับผมวันนี้ก็จะมาแบบ reaction ละกันนะครับผมนะคลิปของRUOK นะครับผมเป็นคลิปล่าสุดเลยนะครับผมซึ่งแบบ ผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับก็ยังไม่ได้ดูอันนี้ขนาดยังไม่ได้ดูนะจนจบเลยครับ เอาจริงๆก็คือแบบ ดูมาแล้วแบบประมาณแบบ ไม่อยากจะนับอะครับดูคนเดียวก็แบบ100,000 ครั้งแล้วอะครับ ก็วันนี้จะมาแบบ reaction นะครับผมนะซึ่งคลิปนี้เวอร์มากคุณดูแบบตัดต่อโคตรเวอร์แล้วก็ยิงช็อตโคตรเวอร์อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปดูคลิปกันเลยนะครับผมไปเลย let's go เดี๋ยวผมดูคลิปแรกนะอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับผม ก็กดไปดูเลยครับ ขอ
Godzilla will come for
โฆษณาแป๊บนึง
We need Kong. The world needs him.
โอเคครับ มาแบบนี้เลยนะ อ่ะโอเคครับ ผมขอปรับเป็น ชัดเลยนะครับจะได้แบบดูชัดๆกันครับ อะไร พี่คนดู เป็นคนว่าก็ตึง เบ้ง นี่โอ้โหมันไม่โอ้โหมันแบบตอนเอ้ยนี่มีอายุโอ้โหเร็วเนี่ยผมชอบช็อตเนี้ยนี่มีดาวด้วยเห็นไหมเมื่อกี้ อันนี้เป็นนาฬิกา เป้งหัวดัก ดูอย่างสวยนี่แยกล่าง แยกล่างเป็นไง เฮ้อปึ้ม แยกล่างยิง สับยิงสับยิงอ่ะปุ๊บเหมือนแบบแยกล่างแล้วปั๊บปั๊บปั๊บนี่ ช็อตก็เวอร์นะเนี่ยดูช็อตเลยเลย เฮ้ยเจาะ โอ้โหแดงเถือกไม่มีเหลืองติด หนึ่งหัว ปึ๊บสับมาเป้งโอ้โหไม่เบาเลย ปึ๊บปึ๊บเป้งโอ้ สามหัว ช็อตนี้แหละช็อตนี้แหละโคตรแบบระยะโคตร ระยะโคตรแบบสุดอะระยะโคตรสุดเลย โอ้โหเก็บหมดเป้ม เป้มโอ้โหมีนี่มีฟองเอ้ยมีฟองสบู่เอ้ยฟองน้ำฟองสบู่ด้วย โอ้ยแยกล่างแยกล่างออกหน้าแยกล่างออกซ้ายออกขวาโอ้โหซ้ายขวาซ้ายเลยนะเมื่อกี้ โอ้ เฮ้ยโอ้ย scope โฟกัสที่ scope เมื่อกี้ scope เวอร์ scope เวอร์ เมื่อกี้นี่ scope เนี่ยเปลี่ยนสีตลอดเวลา scope เปลี่ยนสีครับ ช็อตนี้เลย ช็อตนี้ โอ้เอามีแบบยืนตรงระเบียงอะยืนอะยืนแยกล่างยืนตรงระเบียงด้วย อุ้ย เงาพันล่างเงาพันล่างครับ ยังไงโอ้โห โอ้โหขึ้นไปทำอะไรหนูเอ้ยโอ้โห แดงเถือกโอ้โหไม่ติดเหลืองเลยนะ กระโดดยิงไป สามหัวตลอดอ่ะ โอ้โห 3 ถึง 4 หัวโคตรเวอร์นี่ไง นี่ไงเม็ดละหัวพอคุณดู หนึ่งหัวสองหัวไม่มีว่าว ยิงเร็วด้วยประเด็นอะ ยิงเร็วด้วยประเด็นอะโอ้โหมีไซตามะมาโผล่ด้วย เอ้ย บอลไปหนึ่งเม็ดเมื่อกี้โอ้โหนี่โอ้ มีดาวด้วย มีดาวด้วย เบาไป เบาเวลาว่ามีบอสด้วยเมื่อกี้โอ้โหโคตรเท่อายุโคตร โคตรสุดโอ้โหอันนี้มีแตกกระจายออกมาเลยนะแบบกระจายออกมาเลยอ่ะ รูดติดแดงหมดเลย เฮ้ย มีใส่เอฟเฟกต์ให้แบบ ตัวไอ้ศัตรูด้วยเนี่ย ใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวศัตรูแบบ ตัดต่ออย่างสุดอะตัดต่อก็สุดน่ะ ไอหาช็อตก็สุดหาช็อตโคตรหาช็อตยังยากแล้วยังมาตัดต่ออีก นี่แยกร่างแบบ ชอบทั้งแบบการตัดต่อแล้วก็ชอบทั้งแบบไอเนี่ยชอบการตัดต่อแล้วก็ชอบแบบ หาช็อตด้วยผมแบบฝึกอยู่ไง ฝึกยิงแบบท่าน RUKU หู นี่มีปีกด้วยอ่ะแบบนี้ยิงไปแตกเปี้ยงนี่ยิงไปแตกเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแตกนี่มันจะแบบแรงแกนแตกอ่ะออกอ่ะโอ้โห โคตรสวยกระเด็นออกมาเข้าตาหมด อยู่ตรงไหนก็โดน โอ้ โหโหมาอย่างนี้มัดผมเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่างโถมอ่ะอุ้ยไอ้นี่รัวเลยเมื่อกี้รัวเลย ดูเลือดก่อนโฟกัสที่เลือด โอ้โห นี่ไงตรงระเบียงก็ล่วงได้นะ นี่ไงระยะจูบอุ้ยเดอะแฟตมาวะ โยโย่แรปโยเต้นแน่แน่อู้ระยะโคตรไกลอ่ะมือโคตรนิ่งอ่ะ โอ้ยติดเหลือง1 เม็ดนะ ติดเหลือง7แล้วกะ นี่ น่ากลัว ไปโดดยิงไปหนึ่งทีแดงเถือก โดดยิงไปหนึ่งทีโอ้โหแดงเถือกหมดเลยอีกไหมอีก3ไหมโอ้วิ่งอย่างนี้เรียบร้อยโอ้โหขนาดลากคนดูยังไม่แบบติดไม่ติดเหลืองเลยอะ ไม่ติดเหลืองเลย นี่ไงนี่ไงแยกร่างให้ศัตรูด้วย เอาแยกร่างไม่แยกอ่ะเมื่อกี้แยกร่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ่มอุ้ยบอลไปหนึ่งแยกร่างไปดีอย่าให้ได้แยกร่างลาลาลาคุยอินผัดกันแล้ว ระยะโคตรแบบ มึงดิ่งเกินบางที เรียบร้อยทำมาเงี้ยอุ้ยอุ้ยเดอะแฟต อย่างชอบเดอะแฟตเป็นการส่วนตัว เอ้ย กูอยากให้มีแบบเดอะแฟตเปลี่ยนสีอ่ะน่าจะเท่อุ้ยจบ เรียบร้อยอ่ะยืนชุบอย่างเงี้ยยืนชุบไหมไม่รู้ ยืนชุบกันแล้วไม่รู้เอ้ยนี่ไง เรียบร้อยอ่ะ เฮ้ย เฮิบบุ้มหัวแตก หัวแตกสอง หัวแตกสาม ติดปีกไปดิ โอ้โหเฮ้ยนี่มีไฟมีไฟมีไฟอยู่ตรงเนี้ยตรงมุมขอบอ่ะเห็นไหมเนี่ย นี่มีไฟลุกไฟลุกเอ็ดเย็ดเย็ดเย็ด ไฟลุกไฟลุกโชนหัวร้อนไฟลุกโชน เอา โฆษณาครับพักสักครู่แป๊บนึง โอเคมาต่อ ผมกำลังมันเลย โอ้ยเหมือนมีหลอดเลือดด้วยมีหลอดเลือดให้ศัตรูนี่ไงเรียบร้อยอ่ะ มีหลอดเลือดด้วย นี่โดดยิงระยะจูบ ปุ่มหัวแตก โอ้โหสลิงมาเรียบร้อยมาหมดยังหมดยังออกมานี่ฮะเรียกออกมาเรียบร้อยโอ้โหลากหัวแดงเถือก ลากหัวแดงเถือก ลากหัวแดงเถือก โอ้โหไม่ได้ใช้สูตรกระโดดเลยนะเมื่อกี้ลากแดงเถือกเลยนี่แดงเลย เฮ้ยเวอร์ไปเป้าอุ้ย เดี๋ยวจูบเลยนะเมื่อกี้ออกมาอีกดิ วิ่งไล่เลย เฮ้ยอยู่นี่เหรอพันยาอยู่เรียบร้อยอ่ะ เฮ้ยเดอะแฟตเขียว เดอะแฟตสายเขียว อุ้ย หาย ไปเลย เนี่ยลากนะอันนี้ไม่ได้กระโดดยิงโอ้โหลากขนาดลากยังแดงหมดเลยอุ้ยมาอย่างนี้มาอย่างนี้ก็ช็อตสวย อุ้ยเข้าหัวไม่แตกอุ้ยเรียบร้อยฮะไม่เหลือดอกเนี้ย โอ้โหอย่างน้อยนี่โอ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้มี UFO ด้วยเมื่อกี้มี UFO ด้วยเฮ้ยนี่ไงช็อตนี้แหละเป็นช็อตแรก ช็อตที่ผมกำลังหัดอยู่ กำลังหัด ปกติยิงไม่โดนเลยนะหูยอายุแบบโคตรสุด แตกหมดบอกเลย หนึ่งหัว หมุนตัวมาหนึ่งรอบสองหัวหัวที่สามไหม ออกมาซะเลยเดียว เดี๋ยวต้องได้ตาม นี่ไงมาชูเพื่อนเพื่อนเรียบร้อยจะชูเพื่อนอ่ะเรียบร้อยเลย ไม่รู้ว่าใครยืนอยู่ข้างหลังนะ อุ้ยสองหัวแล้ว หัวที่สามออกมาจากไหน เรียกมาฟันเรียกฟันเรียกอ๋ออยู่นี่เอง ปึ๊บ ปุ่ม เรียบร้อย จบแล้วโอ้โหกำลังมันเลย โคตรเวอร์ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะก็ โอ้โหสรุปก็คือโคตรเวอร์โคตรตึงโคตร god นะครับคนดูก็ ก็ประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โคตรตึงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปแบบไปฝึกยิงก่อนละกันดูคลิปของแบบอายุแล้วก็คือแบบอยากไปแบบลงแรงเก็บช็อตอะไรประมาณเนี้ยไม่ใช่แบบยิงสี่หัวแล้ว อัดช็อตนะ ยิงหัวเดียวก็อัดแล้วเจอกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย